แล้วเอาแล้ว
รถขยะมารับฉันทำไม วะ ผมว่ารถคุณน่าจะ เผาหลุดสตาร์ทไม่ติดแล้วนะครับ
โอ้ยทางเขา
ว่ามันโดนหัวผมมันโดนหัวผมทำในช่าง มีเซเว่นด้วยครับ <coughs> มีที่ล้างรถไงเข้ามาล้างรถแล้วก็ ซื้อของรอในเซเว่นนะ สถานีตำรวจใครเป็นผู้ร้ายใครเป็นโจรโดนแน่เลย
อะไรกันเนี่ยให้ติดอะไร
เป็นโจรโอ้นี่อะไรครับเนี่ยคอนโดเหรอเอาป้ายโฆษณาคุณ ผิดด้านนะสิคุณต้องหันด้านมา ผม
มันป้ายปั๊มน้ำมันน่ะ
ใช่ผมจะได้รู้ว่านี่คือปั๊มน้ำมันแล้วนี่เซเว่นเหรอครับ
อะไรกันเนี่ยช่วยติดหน่อย
อ๋อโหขายแฮมเบอร์เกอร์ด้วยเหรอเซเว่นปั๊มน้ำมันไง
อะไร
ถ้าเราจะ เหมือนโชว์รูมเราอะโชว์รูมเราทำใต้ท้องใช่ไหมเช็คใต้ท้องรถใช่ไหม ปังเหรอ โอ้ซื้อของเซเว่นแล้วก็ขึ้นไปที่คอนโดเหรอครับแล้วเดินขึ้นไปคอนโดเหรอ
นู่นอยู่ฝั่งนู้น
มีปั๊มน้ำมันด้วยโอ้
พอละ
ขึ้นดิ ลองหมุนให้รถขึ้นดิครับโชว์เพื่อนหน่อย เรารถมาซ่อมแล้วมันจะเป็นยังไงครับ เราซ่อมล้อซ่อม
ไม่มันหัก
ด้านนี้ได้แต่ด้านนี้หักด้านนี้หักด้านนั้นหมุนขึ้นได้ ผมจะตรวจใต้ท้องรถเห็นไหม
ได้อีกเยอะนะ
ได้อีกเยอะเดี๋ยวให้นายช่างมุดเข้าไปดูใต้ท้องนะ
สุดแล้วเติมได้
เติมได้จริง
ไม่พอจริงเลยตื้อ
ปึ๊บโอเค
เอาเอียง
เติมได้ครับโอ้
ตื้อตื้อ
ถังน้ำมันอยู่ไหนถังน้ำมันเนี่ยถังน้ำมันอยู่นี่ถังน้ำมันต้องเข้าให้ถูกสิครับ
ตื้อตื้อ ตื้อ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 ขึ้นมา
อ๋อจอดเหรอ
เข้า จอ
อ๋อแล้วเข้ามาในคอนโดแล้วก็ลงด้านไหนอะ
ทะลุมาทางนี้เลยก็มาตรงนี้
โอ้แล้วเดี๋ยวหาทำบันไดลงนะ
แล้วก็กระโดดลงมา
โอ้จ้ำเหรอ อ๋อแล้วเข้ามาล้างรถ แล้วก็พักซื้อของนะครับ โอ้ไหลลงได้ อ่า ครับครับอ๋อมีสองปั๊มหน้าเซเว่นเลยเหรอ ครับ ใช่ข้างบนน่ะ
ปิดฝา
นี่ไงนี่ไง
ปิดได้ฝาปิดได้
ได้เหรอ โอเค ร้านกดน้ำหยอดเหรียญนะครับเซเว่นเหรอมันร้อนนะเซเว่นมีแอร์เย็นเข้าไปกัน
ไม่ใช่ ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถ
อ๋อ
เนี่ยไม่ได้เติมน้ำมันเลย
อ๋อเนี่ยคันนี้ซ่อมอยู่นะครับรถบัสซ่อมอยู่
พ่อกายไปทางก็ยังไม่ได้เติมคันของพ่อออกไป
รถบัสซ่อมเสร็จยังครับเนี่ยลงมาแล้ว โอเคเอาขึ้นก่อนคร
ตืดตัื
บ
ดตืดตืดติ้ง
ผมยังซ่อมด้านไหนไม่เสร็จเลยรถ
พ่อเติมน้ำมันสามคันแล้วนะต่อไปกาเบ็ด
อ่านี่ผมยังซ่อมไม่เสร็จเลยครับรถบัส
ตืดติ้ง
อ๋อมีรถโค้กมาด้วยเหรอครับวันนี้มีรถขายโค้กมีรถไอศครีมมีรถอะไรอีกครับ
โอ้ยังไม่ได้เติมน้ำ
มีกาแบตด้วยเหรอมีบรรทุกด้วยเหรอ อ๋อรถลากก็มาเหรอครับวันนี้อ๋อ
เปิดทำไมมันเปิดไม่ได้
เปิดได้เดี๋ยวดึงขึ้นล็อกโชว์ให้เพื่อนดูหน่อย อ๋อสองด้านเลยล็อก โอ้รถขายโค้กเหรอครับเนี่ย
เขาเติมน้ำมันด้านนี้
มีสถานีตำรวจนะ
ตืดตืดตืดตื ดติ้ง
โอ้เติมน้ำมันแล้วยังครับเติมยังครับ
เติมแล้วเติมตรงนี้
เอ โอ้ข้างในมีรถเฟรนช์ฟรายเหรอไอศครีมแต่อย่าให้ไอศครีมโดนดินนะครับ เดี๋ยวกินไม่ได้อีกนะครับไอศครีม พี่แบร์หมีขึ้นลิฟต์มาจะเล่นสไลเดอร์นะครับพี่แบร์หมี โอ้ โอ้ค่อยๆเข็นไปโอ้ เข็นมาพี่แบร์หมี โอ้
แทง
พี่แข็งใหญ่เลยเหรอวันนี้ใครเป็นไวร้ายเติมน้ำมันเสร็จแล้วมาต่อคิวซ่อมรถนะครับ
ติด ติดติด ติด
ถอยเข้ามา
ติ
โอเค
ด บีบแต่เลยครับพ่อ
แฟนๆดึงเบรกมือยัง
ไม่ดึงหรอก
โอ
มันไม่ไหลมันมีตัวล็อก
้ ครับ
นี่เอาหนูชอบคนนี้หนูเลยเอาคนนี้ครับ
อ๋อผิดด้านต้องเอาหัวเข้าไปสิเอาขาเข้าไปเขาจะเห็นเลย
ไม่ใช่มันอยู่นี่
โอ้นายช่างซ่อมอยู่นะครับ ล็อกล็อกอ๋อ
ปัง
หัวโดนเหล็ก <laughs> ปวดหัวเลย กำลังซ่อมมาอยู่นะครับ
เวียนหัว
พรอกพรอกพรอก ผมว่ารถคุณน่าจะ เอาหลุดสตาร์ทไม่ติดแล้วนะครับ
พ่อทางเข้ามาแต่การผมจะรีบไปเก็บขยะซ่อมล้อแบนให้ผมก่อนนะ
นะ โอเคซ่อมล้อแบนนะครับได้ครับเดี๋ยวผมซ่อมให้ครับ
ไม่ใช่ใส่แม่แรงเลย นี่เอาก่อนเอาคันนี้ลงก่อน
ใส่แม่แรงยกเหรอ ก็
คันนี้จะรีบเอา
ถอยลงไปแล้วครับ ค่อยหมุนนะ ขึ้นแล้ว โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนล้อให้นะครับ
ส่งได้มากอีก ได้อีกพ่อ
เดี๋ยวผมดูให้ก่อน
ได้อีกพ่อได้อีก
โอเค
สุดแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมดูล้อให้นะครับ
สุดแล้วฝั่งนี้
ฝั่งนี้สิเนี่ยล้อเปลี่ยนล้อให้อยู่พอกพอกพอก
ไม่ใช่ฝั่งนี้ล้อเบนสุด
แต่ว่าฝั่งนู้นเหรอ
นี่ลงก่อน
ไหนซ่อมให้ก่อนสิ
หน้าล้อหลัง
อ๋อพี่ให้ดูล้อหลังให้โอ้ แบนมากเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันห้า
ผมเปลี่ยนให้ก่อนพล็อกพล็อกพล็อก
ห้า เท้าห้าล้ หลัง
เพลาหักโอเคพรอกพรอกพรอกโอเคผมเดินมาดูด้านนี้บ้างนะครับ โอเคว้ายล้อด้านนี้ไปเหยียบอะไรมาครับเนี่ยไปเหยียบขี้โคลนมาหรือเปล่าหนักเลยล้อบินเลยครับว้าย เดี๋ยวผมซ่อมให้ก่อนครับโอเคน่าจะเรียบร้อยแล้วครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอีกนิดนึง โอเค
แต่ว่ามันเครื่องรถไฟฟ้า
โอ้ยมันย้อยใส่หัวผมเลยเอามาก่อน
หนึ่งทีครับ
สองชั้นนะครับ
อ้าอ้า อ้า
โอ้มันทับกันนะสิมันทับกัน
อ้า ได้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันทับกัน
ได้สิครับผมผมหมุนขึ้นให้
เดี๋ยวก่อนในช่างบอกว่าเดี๋ยวก่อนมันทับกันเดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่ผมหมุนขึ้นให้
ต้องเอามือจับนี่ไว้ด้วย มันลื่น
ตืดต่อคิวไปแล้วครับตืด
มือกดไว้โอ้ ค่อยๆขึ้นนะ
ขึ้นได้อีกเยอะ
ผมว่าไวเปอร์คุณน่าจะเสียนะครับ
แค่
ไวเปอร์คุณน่าจะเสียนะครับ
ขึ้นที่จอดรถเลยครับชั้นสามว่างอยู่ครับ
ก็ก็ โอเคนะเสร็จแล้วครับ
อุ้ยนี่ ขอแป๊บนึงได้ไหมครับ
ซื้อของในเซเว่นเหรอครับ
ผมจอดรถเอง เสร็จแล้วก็ลง
ลงครับ
แม่เด็ดดิดเอาไปดึง
เลย เดินหน้าออกมาได้เลยครับ
ไม่ได้
เราต้องถอยหลังลงถอยหลังออกโอ้หาช้ามา
ช้า
รถแมคโดนัลล์จะเล่นอะไรนะขึ้นลิฟต์เหรอ
ไปเลย
แม่โดโนยังไม่ได้ซ่อม
แมคโดนัลล์ไหนลองดูที่พี่เขาจะลงมาได้ไหมว้าว
ปีด
ว้าว
คันนี้ก็เป็นรถซิ่ง
อืม
พ่อหนูหยิบรถใช่ไหมหัวมันมอง
ผมมังเนี่ย
เป็นไฟก็ยังไม่ได้ซ่อมอ่ะ
ตึง
ครูบัสอยาก
ไปได
คันนี้ก็ยังไม่ได้ซ่อม
เล่น้ ดันตูด
โอก็ยังไม่ได้ซ่อม
ดู
โอ้จะลงมายังไงนะ
ดำก็ยังไม่ได้ซ่อมอ่ะ
ปล่อยปุ๊บ
กดล็อกล็อก
ไอติมก็ยังไม่ได้ซ่อมอ่ะ
เดี๋ยวครูบัสจะจมเลยไหมจะจมเลยไหม
โอหลังก็
ติด
โอหลังก็ยังไม่ได้ซ่อมอ่ะ
เฮ้ย
ไอติมมาเร็วๆ
โอ้ รถไอติมก็ต่อรถแฮมเบอร์เกอร์ก็ไปซ่อมเหรอ
พ่อช่วยจับไปหน่อย
รถแฮมเบอร์เกอร์เอารถไอติมก็จะซ่อมเหรอครับเนี่ย รถไอติมก็รถไอติมเป็นไรครับ
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวผมดูให้นะครับ
คันนี้เอาเตี้ยๆก็ได้มันหนัก
ใช่เดี๋ยวไอติมหก
หนักมือมือจะเจ็บอยู่แล้ว
โอ้ ผมส่องดูว้าวน่าจะเป็นเครื่อง
ถ้าไม่ฟ้าปิดมันไม่ปิดเนี่ยไซจะล้น
เครื่องปั่นไอติมน่าจะเสียนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้พรอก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 ออกมาก่อนออกมาก่อน
เขาเขาเวียนหัว เขาเวียนหัวเขาต้องไปจอด
อ๋อเข้าไปจอดพักอย่างนี้เหรอ อ่า
ดำ
โอ้
ดำมาแล้ว
โหขึ้นชั้นสาม
ดำดำ ดำ
อ่าดำมาแล้ว โอ้ รถไอติมจะมาเที่ยวแล้ว
มันไม่แข็งอ่ะ
ว้า
ช่วยยก
คุณแม่เดี๋ยวผมขอส่องดูใต้ท้องหน่อย โอ้ รถคุณท่อไอเสีย
แม่รถไอติมจอดน้ำ
ท่อไอเสียหลุดนะคร
อยากเล่นัมากๆเลย
บ ผม ว้ายระวังรถมันจะหล่นทับหัวผม
เอ๊ะ
ว้ายอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงนะอย่าเพิ่งลง
เอ๊ะ
อย่าเอารถลากมาลากขาคนได้ไงล่ะ เอารถลากมาลากขาในช่างได้ไง ซ่อมเสร็จยังครับคันนี้อ๋อนอนได้
นอนได้ นอนไม่ทับหรอกนอนตรงนี้เลย
โอ้ผมดูผมดูกันนะครับล้อหลังน่าจะคดน่าจะงอครับว้ายมันโดนหัวผมมันโดนหัวผมทำในช่างว้าวทำไงดีทำไงดี
เออ
ยกขึ้นครับยกขึ้น
สิยกขึ้นเลย
เห็นไหม ยกขึ้นครับในช่างเจ็บแล้ว
นี่ นายช่างยืนประจำจุดอยู่นะครับ
อันตราย
อันตรายเห็นไหม
เห็นไหม
โอเคซ่อมเสร็จแล้วผมซ่อมให้แล้วขอบคุณนะคร
นี่อีกคนนึงั
บ
รอเติมน้ำมันให้อยู่ครับ
โอเคลงมาได้ ไป
โลล่าไปช่วยรถเสียก่อนแม่เอาโลล่าไปเลยให้แม่หน่อย
ครับ
รีบลงมาแล้วครับจะมารับ
ในรถตำรวจ
ตึ้ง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 ขี่ไปแล้วครับ
ในรถตำรวจ ในรถตำรวจครับ
โอ้
รถตำรวจ ยนต์
ครับว้าสไลด์
นี่วางอย่างนี้
โอ้ก๋วยเตี๋ยว
อันนี้จะวางยังไงวางตรงนี้
แต่ลิงดู one two
โอ
three สองลูก้เอาไปแล้วครับ
เป็นที่ส่งรถเหรอครับผม
แม่
โอ
อัน้นี้วางตรงนี้
ในช่างเดี๋ยวส่องดูหม้อก๋วยเตี๋ยวหน่อยนะครับ ว้ายมันลวกมือผมมันลวกมือผมมันยังร้อนอยู่ ว้าย ผมว่าหม้อก๋วยเตี๋ยวพี่น่าจะรั่วนะครับ เดี๋ยวผม
ฉันปิดแก๊สให้
โอเคปิดแก๊สก่อนมันรั่วเมื่อกี้โอ้ยโดนมือโดนมือโดนมือ
พ่อ นั่งรอก่อนมันยังรั่วอยู่ให้มันหายก่อน
อ๋อให้ให้
โยนออกมาได้แล้ว
อ๋อ เดี๋ยวผมจะซ่อมให้นะครับผมว่า
เดิน ออกมาได้แล้ว
เครื่องทำความร้อนน่าจะเสียครับเอนจินคุณลูกสูบน่าจะเสียครับ เอานะ
แม่ โจจะขับคันไหน
โอ้ ท่อไอเสียน่าจะเสียนะครับเนี่ย
นี้เลยครับ
อ่าเทรลเลอร์ขึ้นสูงเลย
ตำรวจมาขับกันครับ
ไหนครับถอยกลับแบบขึ้นมาเลย
เร็ว ซ้อม
ลองดูใต้ท้องเสร็จแล้วครับไปได้
พ่ออย่าเพิ่งมา
จ่ายตังค์ผมหน่อยนะครับจะสแกนจ่ายหรือ สแกนจ่ายหรือจ่ายเงินสดครับเนี่ยก็อีกแล้ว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 
ไม่จ่ายแล้ว
นี่ต้องขึ้นแรมก่อนขึ้นแรมขึ้นแรมไปขายที่คอนโด สะพานครับครับ ค่อยๆขึ้นครับโอ้ มาจอดในคอนโดนะ
ต้องยกขึ้นมาเลย
ขายก๋วยเตี๋ยวให้นะครับ นี่ โอเค นายช่างควักควักควัก ซื้อก๋วยเตี๋ยวหน่อยครับโอเคครับซื้อก๋วยเตี๋ยวหน่อยสี่สิบบาทเอาพิเศษนะครับ เอาลูกชิ้นเยอะๆนะ นายช่างอยากกินไอติมครับ
พ่อ ผมจะเข้าอย่างนี้ทำไง
โอ้ยคุณต้องปล่อยคันจิ๋วลงมาสิเพราะคุณเป็นคันใหญ่ จะเข้าแรมผมที่ทำงานไม่ได้ รถไอติมให้ผมกินหน่อยครับโอ้ ส่งรถไอติมว้าวส่งรถไอติมมาด้วยครับ ขอบคุณครับโอ้มีให้กินน้ำโค้กด้วยเหรอ รถไอติมจะขึ้นไหวไหม
พ่อคันนี้รอนานเลยเนี่ยอยาก
ขึ้นไหวไหมรถไอติมเออโอเค
ออกโค้กมาช่วยดันตูด
โค้กด้วย รถส่งโค้กก็มารถขายแฮมเบอร์เกอร์ก็มาเออว้าวพอก่อนว่ะบันไดถล่ม โอ้ โอเค ขายแฮมเบอร์เกอร์
มันหนักมันหนักแฮมเบอร์เกอร์เมื่อกี้
จอดตรงนี้สิตรงนี้คือลานขายของ โอ้รถไอติมโอเครถไอติมจอดโอ้เย็นสดชื่นแล้วนะครับวันนี้เราจะได้กินไอติมกันแล้ว พวกเราว้าว บันไดโค้ง
หนักไอติมอ่ะ
หนักไอติมสิแฮมเบอร์เกอร์อย่าเพิ่งถอยลงมานะว้ายรถแฮมเบอร์เกอร์ก็ร้อนด้วย ช่างอยากกินเฟรนช์ฟรายด้วยนี่ไง รถแมคโดนัลล์จะลงมาจากลิฟต์แล้วลงมาจากที่จอดนะครับรถแมคโดนัลล์เรา โอ้ ค่อยๆลงนะ รถแมคโดนัลล์มาแล้วรถแมคโดนัลล์ก็จะมาขายข้างรถแฮมเบอร์เกอร์แล้วครับ
แฮมเบอร์
เอาต่อคิวขึ้นไปขายเหรอครับเนี่ย
เกอร์
นี่เอาแผ่น precast ขึ้นไปส่งข้างบนครับ
ปึ๊บ ปึ๊บ
เอาแผ่น precast ขึ้นไปส่งข้างบนครับถนนนะ ว้าวว้าว
ทำไมผมจอดแล้วมันมันเป็นอย่างนี้
นี่ แผ่น precast เราย่อนแผ่น precast ลงไหม นี่เราย่อนแผ่น precast ลง
ถ้าครั้งนี้ไม่ล้มแน่
ช่างจะได้กินแฮมเบอร์เกอร์
ครั้งนี้ไม่ล้มแน่เพราะว่าเขาไปจอดนู่น
ได้ รถก๋วยเตี๋ยวก็จะไปส่ง
อียังก็
รถก๋วยเตี๋ยวก็จะขึ้นไปส่งเหรอครับเนี่ย อ๋อ
ไม่รู้ตรงนี้
อ่าให้จอดตรงนั้นได้แล้ว
จอดไม่ได้ครับ
ว้า วมันเป็นรูกับดัก รถก๋วยเตี๋ยวจอดตรงนี้แหละจอดตรงนี้ไปจอดข้างในได้ไง หม้อมันร้อนข้างในมันร้อนหม้อมันร้อนมากเลยลูก หม้อมันร้อนมากเลยนะครับ ก่อนนะรถแฮมเบอร์เกอร์มาขายชั้นสองเหรอครับ แล้วรถก๋วยเตี๋ยวก็ตามขึ้นมาเหรอ
พ่ออย่าเพิ่งเดี๋ยวน้ำโค้กดันให้
นี่รถก๋วยเตี๋ยวโอเครถโค้กก็ขึ้นมาขายด้วยเหรอครับเนี่ย
เลยค่ะมาเร็ว
นายช่างได้กินเยอะเลยกินแฮมเบอร์เกอร์กินก๋วยเตี๋ยวด้วยเห็นไหม
พ่อ พ่อครับมันมาซื้อนี่ได้เขาจอแล้ว
อ๋อจอดด้วยเหรอครับแมคโดนัลล์จอดด้วยเหรอครับ
ไม่ได้เลย
ใส่แก้ว
โอเคผมค่อยๆลงมาครับผมอยากกินแมคโดนัลล์มากเลย โอ้ยมาเทใส่หัวผมได้ไง ผมกินนิดเดียวอย่ามาเทใส่หัวผม โอ้ผมกำลังจะปีนขึ้นสายงานนะครับเนี่ย เก็บกินได้ไงเฟรนช์ฟรายมันหล่นพื้นเธอจะเก็บกิน
แพนด้าไปเที่ยวกันนะคะ
เธอจะเก็บกินได้ไงเฟรนช์ฟรายมันหล่น
พ่อดูนะ
โอ้ดำได้เหรอ
ปิด
แพนด้าไปเที่ยวไหนมาคะ
ดำได้เหรอหมุนเอาแผ่น precast ลงนะครับ
เอ้าผมไปกินไอติมด้วยคนครับไปแล้วนะครับโอ้
นี่แผ่น
อ๋อถึงแล้วครับ
ไม่ต้องจอดตรงนู้นครับ
precast ผมเอาแผ่น precast ลงไปส่งแล้วนะครับ
ไม่ต้อง
ช่วยเลย
ตื ดตืด
ลากไปที่อู่ซ่อมนะครับลากไปที่อู่ซ่อมนะครับโอ้ โอ้
ตรงไหนขยะโออี
ไอติมต้องรีบขับออกมานะครับ
อยาก
นี่นี่ต้องวางใหม่
เทรลเลอร์ต้องรีบขับ
อยากได้
วางมุมใหม่
ออกมานะครับ
เดี๋ยววางมุมใหม่
โอ
วาง
อยากได้ปั๊มน้ำมันอันหนึ่ง
้
วางมุมใหม่
โอเค
อยากได้ปั๊มน้ำมัน
เทรลเลอร์ต้องไปส่งไอติมนะครับ
ผมไม่รู้
ช้าหน่อยนะเทรลเลอร์ตีวงหน่อยต้องไปส่งไอ้รถไอติมนะครับ
นี่วางมุมนี้ นี่ปั๊มน้ำมันอยู่ตรงนี้
แบตไปเติมหน่อยครับ
โอเค
กดเองเลยนะ
ใช่ไป
กดเองเลยนะ
ก็ตะกายเป็นเขาเติมไม่เป็นนะ
โอ้เก้าหนึ่งเก้าร้อยโอเค โอ้ถังไปอยู่ข้างบนแล้วใครจะไปเติมได้ เออถังไปอยู่ข้างบนถังน้ำมันนะ
ดูนะ ได้ไปทั้งอยากเติมน้ำมันเติมได้ตี
เอามันก็ไหลลงมามันลอยไหลลงมาใส่หัวนี่
ตีตี ตี ไม่ใช่ตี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 
ว้าไหลลงอ๋อพี่เขาค่อยๆลงค่อยๆลงเบาๆเบาๆเบาๆเดี๋ยวพี่เขาตก ตกตกตก
เดี๋ยวฉันจะหมุน
เอ้ยเบา
หมุนตรงนี้เลย
ๆสวิงพี่เข้าไปทางนั้นเหรอค่อยๆค่อยๆค่อยๆหมุนให้พี่เขาลงอ่าพี่เขาถึงพื้นแล้วถึงพื้นแล้วขอบคุณครับมามาหมุนให้หน่อยครับพี่ หมุนด้านนี้มาหมุนด้านนี้เร็ว เบาๆเร็วเดี๋ยวในช่างตกเดี๋ยวในช่างตก
กองถุงเป็นไฟไว้
โอ้ โอ้ไม่อย่าไปเอารถขยะมารับนะฉันก็เหม็นนะสิไปเอารถขยะมารับฉันนะ
เข้าเลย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 ได้แล้วเข้าแล
เอารถขยะมารับฉัน้ทำไม
ว
เอารถขยะมารับฉันทำไม
เข้า เลย
ว้าย
ติดตามกดไลค์แบบเราในน้องมาด้วยกันแล้วพบไหนนะครับขอบคุณคนเล่นของหนูทุกอันนะ
ว้า